สวัสดีครับทุกท่านกับการที่วันนี้จะให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางไปไหนมาไหนค่อนข้างจะลำบากมากนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันประเทศไทยและทั่วโลกก็เลยออกมาตรการนะครับในเมืองของตัวเองในประเทศของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ ลดการแพร่ระบาดระหว่างคนสู่คนนะครับ ก็เลยทำให้เกิด ผลกระทบต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับอย่างตัวอย่างเช่น การที่เราช่วยประเทศชาติช่วยป้องกันช่วยครอบครัวช่วยตัวเอง ก็คือการไม่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ไม่พบปะผู้คนในช่วงนี้นะครับ เพื่อลดการติดต่อกัน เขาอาจจะเป็นพาหะมาสู่เราเราอาจไม่รู้ตัวเป็นพาหะสู่เขานะครับ ก็เลยต้องทำให้เกิดการ ผลกระทบต่องานนะครับ ต่อรายได้ต่อความเป็นอยู่มากมาย นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันที่ชื่อ Zoom ที่ใช้สำหรับในการติดต่อประสานงานประชุมพูดคุย แม้จะเราเดินทางไปไหนไม่ได้นะครับ เช่นเราไป งาน โอ ไอ พี พาคนใหม่ไปพาไปประชุมในหน่วยงานต่างๆครับ เราก็ไม่สามารถดำเนินการได้ แต่ในแอปพลิเคชันนี้สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมาแนะนำกันในเบื้องต้น ซึ่งแอปตัวนี้นะครับได้มีการใช้อย่างแพร่หลาย และสามารถครอบคลุมในการ วิธีการต่างๆ ในการที่จะนำเสนอได้เหมือนจอทีวีเลยครับ เหมือนจอทีวีนะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองกลุ่ม คนที่นำเสนอและผู้ที่เข้าร่วมนะครับจอยในการเข้าร่วมรับฟังฟังความรู้แบบนี้ ต้องขอบคุณครับที่วันนี้ผู้บริหารของบริษัทเราก็ได้มองเห็น โอกาสในวิกฤตต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วเราก็จะมาพัฒนากันนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมีหัวข้อ ที่จะใช้ในตอนนี้คือว่าวันนี้เราไปไหนไม่ได้ แต่คนเนี่ยครับยังต้องการสุขภาพที่ดี ต้องการข้อมูลนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องนะครับนำเสนอนะครับ ให้เขาได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือการใช้แอป Zoom เพื่อการประชุมนะครับ ชื่อ Z O O M Zoom นะครับ Zoom เข้า Zoom ออกนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นแอปที่เราจะต้องโหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อโหลดแล้วเราจะต้องลงทะเบียน แต่ขั้นตอนเป็นอย่างไรผมจะนำให้นะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ข้อข้อดีในในวิในวิกฤตอยู่อย่างนึงครับ ก็คือว่า เราเนี่ยนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับ ทุกท่านนะครับมีโทรศัพท์มือถือนะครับ มีโอกาสก็โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ Zoom ขึ้นมา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ชื่อว่า Zoom ท่านก็ทำการโหลดมาได้ ก็อื่นโหลดมาก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ส่วนเรื่องวิธีใช้ง่ายมากครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ พอโหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้าไป นะครับ Zoom นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าตาแบบอันบน อันนี้นะครับ อันบนนี้นะครับ ส่วนอันล่างนี้ก็เป็นแบบ Desktop Desktop ก็คือของเครื่อง พี ซี เราก็โหลดลงมาไว้ในเครื่องนะครับ อย่างนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อเราโหลดมาได้แล้วนะครับ เราก็มาทำการลงทะเบียน ลงทะเบียนก็เนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้ลงทะเบียนนะ เมื่อโหลดเรามาได้นะครับ เราก็ใส่อีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านท่านทุกท่านควรจะมีอีเมลนะครับ ควรจะมีอีเมล อีเมลก็คือถ้าใครไม่มีนะครับ มีลูกมีหลานไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยเข้าใจให้เขาสมัครให้ แล้วก็จดเอาไว้นะครับ ใช้บ่อยๆเดี๋ยวจะจำได้นะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ใส่ password เข้าไปนะครับ ก็ที่เดียวจบแล้วนะครับ อันนี้กรณีอันนี้ผมอยากให้เก็บไว้ถาวร แต่กรณีประชุมเนี่ยครับมันง่ายกันมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูต่อไปว่าง่ายยังไงนะครับ เมื่อเราเข้ามาสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ฟังก์ชันแบบนี้มันคืออะไร เรามาดูกันนะครับ ผมจะเห็นว่าถ้าวันนี้พอเข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องอะไรมากครับ ก็จะมีแบบ มุมสี ส้มๆน้ำตาลนะครับ อันนี้คือคนที่เป็นผู้อำนวยการประชุมนะครับ อย่างเช่นวันนี้ ท่านอยากจะประชุม ท่านก็กดอันเนี้ยนะครับเข้าไป ส่วนคนที่เข้าร่วมประชุมก็กดด้านขวามือที่เป็นเครื่องหมายบวก จอย จอยก็คือเข้าไปร่วมประชุม นะครับ เข้าไปร่วมประชุม ข้อดีของ Zoom ก็คือว่า มันสามารถควบคุมทุกอย่างได้ แม้แต่คน ผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้ปิดไมค์ไม่ได้ปิดภาพนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถควบคุมได้ เพราะการประชุมถ้าวันนี้หลายคนไม่เข้าใจ อย่างเช่นประชุมทางไลน์นะครับ เสียงจะสะท้อนไปสะท้อนมาคนที่คุยก็จะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถไปบอกเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ เพราะเขาไม่เข้าใจ แต่ที่นี่สามารถ control ได้จากตัวของผู้นำประชุมนะครับ สามารถปิดไมค์ปิดกล้อง สามารถพิมพ์ สามารถอะไรต่ออะไร สามารถเอาคนเข้าคนออกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือถือว่าค่อนข้างเครื่องมือครบ ที่สำคัญคือฟรีนะครับ ฟรี ฟรี สี่สิบ นาที นะครับ แล้วก็เข้าร่วมประชุมครั้งหนึ่งนะครับ แบบฟรีก็คือได้ หนึ่งร้อย ท่าน นะครับ เมื่อ สี่สิบ นาทีหมดแล้วก็ต้องเข้าเอาใหม่ นะครับ แต่ถ้าวันนี้เราจะมีการประชุมอย่างถาวร เฉพาะผู้นำประชุมก็อาจจะต้องเสียเป็นรายเดือนไป ผู้เข้าร่วมประชุมง่ายมาก ถึงจะไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ส่งผู้นำประชุมก็ส่งลิงก์ไปให้เขา พอคนเข้าลิงก์ปุ๊บเขาเข้าร่วมประชุมได้เลย โดยการเข้าประชุมจะต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูต่อมาครับ นี่ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราสามารถที่จะประชุมนะครับ สามารถแชร์ต่างๆ ไปลิงก์ต่างๆ ไปได้ด้วย ทีนี้นะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมง่ายนะครับ วันนี้เราเขาเขาส่งลิงก์เข้ามานะครับ เราก็กด Join Meeting เข้าไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เอางี้เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์หน้าจอขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างของจริงเลยนะ เป็นอย่างไรนะครับ ท่านจะได้มองเห็นภาพ เอาเรามาดูกันนะครับ นี่ครับคือภาพหน้าจอนะครับ ที่วันนี้ผมอยากให้ท่านได้เห็นนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกับกับหน้าจอนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ถ้าเราโหลดมาแล้วนะครับ จะมีแบบนี้นี่ Zoom แบบนี้นะครับ เราก็โหลดเข้ามา พอโหลดเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับ เราลงเราก็มาลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนนะใครที่ยังไม่มีอีเมลก็ควรจะมีอีเมลซะก่อนนะสำหรับคนนำประชุมสำคัญมากนะครับ อันนี้นะครับก็คือ อันนี้ผมจะได้เห็นครับว่าอันนี้คือ คนที่นำประชุมนะครับข้างบนด้านซ้ายนะครับเนี่ยอันนี้คือผู้นำประชุม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นผู้ร่วมประชุมอันนี้ก็เป็นผู้วันที่ต่างๆไม่ไม่ต้องไปดูมันก็ได้ที่ดูสำคัญวันนี้นะครับเราทุกท่านที่เป็นสมาชิกนะครับผู้นำเชิญประชุมเราก็สำคัญตัวนี้นะครับเข้าร่วมประชุม นะครับมาดูก่อนครับการเข้าร่วมประชุมค่อนข้างจะง่ายนะครับมาดูอันนี้ก่อนนะครับกดเข้าไปนะครับ อ่านะครับก็จะมาใส่ ใส่นะครับเขาเรียกว่า password ตัวเลขนะครับคนนำประชุมจะบอกให้ นะครับว่าเป็นยังไงท่านี้เรามาดูก่อนนะครับ เราเราใส่เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้เป็นสีเข้มขึ้นนะครับนะครับตัวจอยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับก็สามารถเข้าห้องประชุมได้แล้วอ่าทีนี้นะครับฐานะที่วันนี้ผมอยากให้รู้เรื่องของแอป Zoom มาดูหน้าตาวันนี้ถ้าเกิดเราจะนำประชุมนะครับในทีมคนในทีมเราเราก็กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เข้าไปเนี่ยตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับปึ้ง นะครับอ่าเราก็ดูครับเขาจะถามว่าอันนี้คือ password ประจำนะครับของผู้นำประชุม ก็จะมีเลขทั้งหมดสิบตัวรหัสนี้จะอยู่ประจำ นะครับเราจะรหัสเนี้ยนะครับไปไปรหัสเนี้ยไปไปบอกสมาชิกนะครับว่าเดี๋ยวเที่ยงนะเราจะประชุมนะครับให้เขาก็กดตรงนี้กดจอยนะครับแล้วเขาเอานี้เข้าไปนะครับโอเควันนี้ฐานะผู้นำประชุมเราก็กด start meeting ตรงนี้เลยนะครับ start meeting นะครับพอ start meeting จะเห็นหน้าผมนะครับเห็นหน้าผมอย่างนี้นะครับเราถ้าเราเราก็กดนะครับ call using internet audio ก็กดอันนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่า เราแตะหน้าจอเราก็จะเห็นครับว่าวันนี้จะเห็นนะครับว่าหน้าจอเนี่ยมีอยู่ว่าวันนี้มีไมค์มีกล้อง นะครับ ส่วนนี้ก็คือการแชร์ นะครับแชร์ต่างๆแชร์ส่งลิงก์ต่างๆให้สมาชิกนะครับเป็นสมาชิกนะครับให้เขาดูได้นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไป control ในกลุ่มต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าอันแรกถ้าเกิดว่าวันนี้ผู้นำประชุมนะครับยังไม่ต้องการให้เห็นภาพเราก็กดกล้องตรงนี้นะครับกดกล้องตรงนี้ ตรงนี้นะครับเราก็กดกล้องเข้าไปนะครับ นี่ครับภาพก็จะเป็นภาพ standby เป็นโปรไฟล์ของเราขึ้นมาแบบนี้ นะครับเรากำลังจะทำนู่นทำนี่เตรียมงานประชุมต่างๆนะครับช่วงนี้เรายังไม่อยากให้เห็นหน้าหรือว่าใบหน้ายังไม่พร้อมนะครับต้องให้การให้ยินแต่เสียงเราก็กดอันนี้ไปนะครับถ้าเรากดซ้ำอีกทีภาพเราก็จะมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ต้องการให้ เสียงออกนะครับผู้นำประชุมเราก็กดไมค์ตรงนี้ได้ในตรงนี้ตรงนี้ทีนี้ ในการประชุมนี้นะครับผมก็จะเอาเลขตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเลขตรงนี้ เลขเนี่ย ไปบอกสมาชิกนะครับว่าเลขตรงนี้นะครับสามศูนย์สี่ สามสี่เก้า สองหนึ่งแปดสาม เอาไปแจกสมาชิกนะครับสมาชิกก็จะเอาเลขนี้เข้ามาร่วมประชุมนะครับอ่านะครับมาดูง่ายมากครับทีนี้สำหรับผู้นำประชุมนะครับถ้าเรากดแชร์ตรงนี้นะมาดู นะครับมาจะดูว่าจะให้เราไปที่ไหน ไปที่หน้าจอนะครับนะครับไปที่ photo นะครับรูปภาพ iCloud Drive นะครับหรือเราอาจจะเก็บข้อมูลไว้ใน Air Card ต่างๆนะครับ บล็อกต่างๆนะครับ Dropbox นะครับ Google Drive Microsoft นะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ Bookmark เราก็กดได้นะครับส่วนถ้าเราจะประชุมอย่างเช่นเราอยากจะดูรูปมีรูปอะไรเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นรูปมาเต็มเลยนะครับเราก็อาจจะเตรียมรูปไว้ในนี้นะครับหรือว่าเราจะสอนแนะนำเรื่องอะไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็เตรียมรูปเอาไว้ อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอามานำเสนอได้นะครับถ้าวันนี้ผมอยากจะเสนอเรื่องของเจลนะครับ มีหัวข้ออะไรบ้างนะครับมีเจลมีเบต้าจีมีแคลเซียมนะครับมีวิต โกซี นะครับผมก็เตรียมไว้สี่ภาพพอภาพมันขึ้นมานะครับวันนี้นะครับวันนี้ผมอยากคนทุกคนนะครับเข้าใจเกี่ยวเรื่องเจลใหม่ของเราพอเจลจบปุ๊บนะครับก็เป็นสไลด์ของเบต้าจีนะครับเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันนะครับป้องกันเชื้อมะเร็งป้องกันไวรัสต่างๆนะครับบริโภคอย่างน้อยๆสักหนึ่งเม็ดต่อวันนะครับป้องกันโควิดได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นแคลเซียมนะครับเราสามารถที่จะซูมขยายได้นะครับทุกอย่างมันจะขึ้นไปสู่จอการประชุมหมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นนะครับโกซีประกาศสินค้าหมดชั่วคราว นะครับอันนี้เราก็ขยายซูมเข้าซูมออกได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอพอจบแล้วนะครับเราก็กดตรงนี้ ยกเลิกการแชร์นะครับ แค่นั้นเองนะครับการประชุมนะครับทีนี้มาดูครับว่าเราจะมาควบคุมได้ยังไงกรณีถ้าเกิดว่า ตอนนี้ผมไม่อยากให้เห็นหน้านะเพราะว่าหน้าตาตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับเราก็ปิดกล้องไปอย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับอ่าสมมตินะฮะผมบอกแล้วนะทีนี้เรามาดูครับว่าเราควบคุมการประชุมได้ยังไงเช่นบางคนนะครับมีเสียงพูดแทรกไม่มีเจตนาอะไรแต่เพียงแต่ว่าบางทีเขาใช้ไม่เป็นนะครับเราจะบอกเขาเขาก็เขาลำบากเราก็ควบคุมเองเลยโดยเข้ามาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เราก็เข้ามาดูนะครับกดเข้าไปตรงนี้เลยรูปผู้รูปคนนะครับเราก็จะรู้ครับว่ามีใครอยู่ในห้องนี้บ้างนะครับมีเราตอนนี้ไม่มีใครใช่ไหมถ้ามีคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีคนเข้ามาอยู่นี้มากมายขณะนี้เราก็เปิดไมค์อยู่นี่เราก็เปิดกล้องอยู่เห็นไหมครับเปิดไมค์เปิดกล้องอยู่นะครับแล้วนี่คือเราผู้ร่วมประชุมนะครับช่วงนี้เรายังไม่อยากให้เห็นกล้องนะครับเราก็ปิดจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มาแตะตรงนี้นะครับ mute ไมค์ mute audio นะครับ ทีนี้เกิดมีคนเข้ามาด้วยนะครับเราก็สามารถจะเลือกปิดไมค์ของเขาได้นะครับตรงนี้ก็มาดูครับว่าอาจจะมีข้อความบอกว่าแชทสามารถพิมพ์ไปหาใครบางคนได้หรือพิมพ์ไปหาทั้งกลุ่มได้เนี่ยตรงนี้พิมพ์ไปหาทั้งกลุ่มได้นะครับแต่ที่เราใช้หลักๆก็คือเรื่องนี้ครับ mute all unmute all mute all ก็คือว่าปิดเสียงทุกคนเลยนะครับวันนี้มีผู้ประชุมหนึ่งร้อยคนก็จะปิดไมค์ของเขาทั้งหมดทำให้วันนี้เราสามารถ control การประชุมได้ง่ายขึ้น นะครับเราก็ไม่มีเสียงรบกวน unmute all ก็คือยกเลิกทั้งหมดหรือ mute บางคนก็ได้เช่นวันนี้มีอยู่สิบคนเราก็ไปกดนะครับปิดของใครบางคนตรงนี้ก็ได้นะครับมีเพียงเท่านี้เองนะครับการประชุมนะครับส่วนการแชร์นะครับก็สามารถที่จะ แชร์ต่างๆที่มีอยู่ได้นะครับ นี่คือการแชร์แบบโทรศัพท์ในรูปแบบของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถที่จะ เปิดข้อมูลต่างๆนะครับในนี้ได้นะครับ เช่นเรามี PowerPoint นะครับอยากจะเสนอนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเอาภาพนี้ขึ้นในโทรศัพท์มือถือของผู้เข้าร่วมประชุมได้หมดเลยนะครับ นี่คือการใช้แอป Zoom นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนี้แล้วลองปฏิบัติดูนะครับ คลิปผมอาจจะช่วยนะครับทำให้ท่านได้ใช้อันนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็อันนี้นะครับ background ฉากหลังเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะจัดภาพต่างๆได้ เฉพาะในในหน้าของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองดูถ้า ถ้าท่านเข้าใจแล้วโหลดแอปมานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ลองทดสอบการประชุมกันนะครับ ไม่ยากครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แล้ววันนี้ท่านต้องใช้พวกการประชุมนี้เป็นหลักนะครับ อย่างน้อยนะครับไลน์เราไม่เคยมีเราก็ใช้เป็นใช่ไหมฮะ ต่อไปเราก็มีแอป Zoom เอาไว้ประชุมลูกทีม ประชุมครอบครัว ประชุมเพื่อนฝูงนะครับ บางทีเราอาจจะพิมพ์ไปมองไม่เห็นภาพ เราก็อาจจะเชิญเข้ามาในนี้ เราอาจจะนำเอาภาพต่างๆไปนำเสนอได้ นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างมากๆเลย ครับ เป็นไงครับ กับการใช้แอป Zoom ไม่ยากเย็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะครับ อยากจะโทรสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาในไลน์ของผมได้นะครับ โดย I I ไอ ดี ไลน์ผม เอส อาร์ ยู เอ็น หนึ่ง ครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ นี่ครับข้างบนข้างบนเนี่ยนะครับนะสรันควรพันธ์นะครับแปลว่าผมก็เป็น ไอ ดี ไลน์ เอส อาร์ ยู เอ็น หนึ่ง อันนี้ก็ใช้ได้ อย่าลืมนะครับแอป Zoom นะครับ เราจะต้องโหลดมาในเครื่องนะครับ เพื่อที่จะใช้งานให้ได้ นะครับ ไม่เข้าใจก็ตรงตรงนี้ส่งเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ ครับหรือถ้าอยากจะโทรสอบถามนะครับ เพื่อความเข้าใจก็นี่ครับเบอร์โทรผม นะครับเนี่ยตามนี้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรก็ดีๆ ผมก็จะนำเสนอตรงตรงนี้เข้าไป หรือท่านต้องการอะไรเพื่อเป็นส่วนรวมนะครับ แล้วต้องการนำเสนอแบบเป็นรูปแบบที่เข้าใจง่ายกระชับสั้นนะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับ ผมจะทำนำเสนอไปให้นะครับ เบื้องต้นผมได้ทำเกี่ยวเรื่องของการใช้การประชุมไลน์ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผู้นำแล้วก็ของทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ยากครับ พวกนี้เราก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ นะครับกับสำหรับผมเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน Zoom ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเอาไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ สรุปสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็คือที่สำคัญก็คือผู้นำประชุมนะครับ จะต้องเข้าใจเรื่องของการนำเสนอตรงนี้ ถ้าเป็นการประชุมผ่านระบบเดสก์ท็อปหรือเครื่องโน้ตบุ๊กจะดีกว่านะครับ เพราะสามารถสร้างฉากหลังได้ สามารถที่จะ control ต่างๆ เอาข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนี้เอามาได้ ในมือถือข้อมูลอาจจะเก็บได้ไม่ถ้วน บางอย่างก็อาจจะมีขีดจำกัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันเครื่องเล็ก แต่ถ้าโน้ตบุ๊กมันจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างครับ สร้างโลกทั้งโลกได้อยู่ในโน้ตบุ๊ก ผู้นำประชุมก็ควรจะนำการประชุมผ่านระบบ โน้ตบุ๊กนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามทุกท่าน สวัสดีครับ